มีให้เลือกสองเฉดสีคือสีดำธรรมชาติและน้ำตาลเข้ม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 ย้ำเบอร์อีกครั้ง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้สั่งซื้อแชมพูปิดผมขาว Easy Easy สีใดก็ได้ สิบสอง ซอง แถมฟรีทันที สิบสอง ซอง และพิเศษสำหรับ ห้าสิบ สายแรก รับเพิ่มทันทีอีก หก ซอง รวมเป็น สามสิบ ซอง ทั้งหมดนี้ปกติราคา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 ย้ำเบอร์อีกครั้ง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันจุ๊บแจงวิมลพันธ์ชรีจังหาร
หมอกรุงคมสันมากมารสีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพลังแห่งดวงดาวค่ะ เราเชื่อว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ล้วนมีที่มาที่ไป วันนี้ใครอยากดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ สามารถโฟนอินมาได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หรือ เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่ หก แปด เก้า หก หก สอง ตอนนี้ขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
อ่าพรุ่งนี้ยังไงทั้งสองท่านจะเดินทางไป
ับ
ใช
เกาะฮ่องก
่ ไปมูเตรูค่
ง
ไปกราบไหว้นะครับ
ะ ค่ะ
ครับ
ขอเงินเจ้าแม่กวนอิม
อ่า
จะไปวัดหวังต้าเซียน
ค่ะ
จะไปวัดแชกงหมิว แล้วก็จะไปข้ามกระเช้าไปวัดหนองปิง
นองปิงไปพระใหญ่
อืม
ไปพระใหญ่นะครับ
ค่ะ เรียกว่าไปมูทุกที่ที่เขา
ครับ
ทุกที่
บอกว่าดีนะคะไปขอให้หมด
เอามาฝากทุกๆคนแฟนคลับรายการเลยนะครับ
อ่า
ถูกค่ะ
ให้มีความร่ำรวยประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งที่ดี มีชื่อเสียงโด่งดัง มีโชค มีลาภ
รับเลยสาธุปัง
ครับ
สาธุ
นะครับสาธุเลย
ปังปังปังเฮงเฮงทุกคนเลยนะคะ
อ่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับรายการของเรานะครับจะเลื่อนไปออกอากาศที่ช่องหมายเลข สี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมสามารถรอติดตามได้เลยนะ
ใช
ใช่ค่ะ
ครับราย่การพลังแห่งดวงดาวนะ
เวลาเดิม
เวลาเดิมนะ
เวลาเดิม
ค่ะ
ครับอ่ะแต่วันนี้คุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลก็ยังส่ง เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนเดิมนะครับหรือโทรเข้ามาโฟนอินกันสดๆก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ก่อนอาจารย์จะบินไปฮ่องกงเปิดดวงประจำสัปดาห์ก่อนเพราะว่าอาทิตย์นี้จะไม่ได้เจออาจารย์เลย
ต้องรุ้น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 กัน
อ่า
ลุ้นค่ะ
พี่พัฒน์พี่พัฒน์อย่าเพิ่งเสียใจนะ
แล้วก็เลขมงคล
พี่พัฒน์ธนประพรชูเรือนเงินเพราะว่าเขาบอกว่าเข้าอีกแล้วตัวเลข
อ่า อ่า
จริงเหรอคะ
ที่เราดูล่วงหน้าเข้าหมดเลย
โอ
พี่พัฒน์บอกว่าถ้าไม่มีอาจารย์มงคลใจไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนนะครับบอกเลขความร่ำรวยไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะนะครับอ่าพี่พัฒน์จับตามองดูให้ดีแล้วรีบโทรมาเลยนะวันนี้นะอ่ะเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์วันละหนึ่งใบตัวเลขเลขอะไรเลขมงคลนะเด่นในสัปดาห์นั้นนะถ้ามันขึ้นซ้ำกันเตรียมตัวเลยอ่ะเริ่มจากคนวันอาทิตย์ดีๆร้ายควรระวังนะครับใบแรกครับคนวันอาทิตย์ห้าไม้เท้าครับช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยกับ
้ ค่ะ จริงค่ะอาจารย์ ค่ะ
อืม
หลายๆปัญหาประดังเข้ามาเพราะว่าเป็นรูปอะไรคนทะเลาะกันตีกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานความวุ่นวายถ้าทะเลาะกันวุ่นวายต้องรีแลกซ์
อืม
อ่า
ต้องไปพักผ่อนอย่าเอาจิตไปอยู่กับความกังวลเพราะฉะนั้นเที่ยวได้เที่ยวพักผ่อนได้มูเต
ครับ
<laughs>
ลูได้มูเตลูนะครับช่วงนี้คนวันอาทิตย์ถูกโฉลกกับหมายเลขห้าครับ
ใช่ใช่
ทำอะไรขอให้ติดเลขห้าเอาไว้ก่อนมาดูนะครับ
อืม ฮ่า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 
<laughs> อุ้ยหัวเราะแล้วคนเกิดวัน
อัง
อ่าง
วันจันทร์
จันทร์โอ้โหรีบจังเลยนะครับคนเกิดวันจันทร์นะครับได้ไพ่สามถ้วยช่วงนี้แปลความหมายถึงจะทำอะไรความรักคนในบ้านคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรช่วยเหลือได้เพราะฉะนั้นค้าขายติดต่อพูดคุยให้เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวไว้จะช่วยเหลือและประสบความสำเร็จคนวันจันทร์ถูกโฉลกกับหมายเลขสามครับ
จัน <laughs> ค่ะ
ค่ะ
เลขสามนะมาดูนะครับคนเกิดวัน
ค่ะ
อังคาร
อังคารจะไปมูเตลูต้องดวงดี
สาธ
มูเตุรู
นะ
มูเตรู
ไปฮ่องกงกันต้องดวงดีนะครับ
เหรียญ เงิน
อ่ะ
งาน เหรียญเงินงานความรักสุดท้ายไม่เป็นไร
โอ้ยสุขภาพด้วยแถมให้อ่ะดูนะครับคนวันอังคารได้ไพ่
สุขภาพสุขภาพ เที่ยง
หู Emperor เลย
โอ้โห
จักรพรรดิใบนี้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศโดยตรงนะ
จริงเหรออาจารย์
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จได้ดีคิดอยากจะทำอะไรลุยคนวัน
อืม
เออ
อังคารทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลกเลยนะต้องบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะได้ดีนี่คือไพ่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็คือความเป็นยิ่งใหญ่
โอ้
อืม
ค่ะ
ความประสบความสำเร็จการงานความรักสิ่งต่างๆมั่นคง Emperor หมายเลขสี่ครับ
อ๋อ
สี่ค่ะ
คนวันอังคารถูกโฉลก
ค่ะ เผื่อได้ไปกับอาจารย์เผื่อได้ไปไอ้นี้ไง
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน มงก๊ก
ฮ่องกง ฮ่องกงอะไรนะที่อาจารย์บอกว่า
<laughs> จะเที่ยวแล้ว นะ
เมษาไงที่เขาจะมีพาเหรดอะ
อ๋อ ใช่สงกรานต์นะครับ
อ่า
สงกรานต์
ลูกศิษย์อาจารย์เป็นคนจัดงานใช่นะครับที่นะครับสงกรานต์วันที่ห้าถึงสิบ
festival อืม
โอ
เมษายนนะครับ
้
ประเทศฮ่องกงถูกไหมนี่เขาจะกลับไปอีกนะ
ใช่ นะครับ เกาะฮ่องกง
อืม
เดี๋ยวเผื่อไป
อาจารย์จะทำมูเตลูแล้วก็
ใช่
ค่ะ
ชื่อเสียงไทยรัฐไปทำมูเตลูที่
อืม
ถูก
นั่นเลยนะครับติดตามนะครับอ่ะต้องบอกว่าคนวันอังคารต้องอาศัยบารมีคนวันอังคารแล้วอวยพรอาจารย์หน่อย
ค่ะ โอ้ยอาจารย์ปังเฮงอยู่แล้วนี่
อ่ะเลขสี่นะครับคนวันอังคารมาดูนะครับคนเกิดวันพุธพุธครับได้ไพ่
พุธค่ะ
ฮือ
The Death
อ่า ยังไงคะอาจารย์
The Death แปลความหมายว่าช่วงนี้มีปัญหาเยอะประดังเข้ามามีโอกาสเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลหรือจะทำอะไร
อ๋อ
เกณฑ์บางทีมันไม่เกี่ยวข้องกับงานอวมงคลอย่างเดียวมันอาจจะแปลความหมายเป็นเรื่องอื่นก็ได้
อืม ค่ะ
ซ่อมแซมปรับปรุงนะครับซ่อมนู่นซ่อมนี่การจะทำอะไรต้องเช็คไว้ให้ดี
อืม
อ่า
ไปเกี่ยวข้องกับมูเตลูไว้ก่อนกราบไหว้ทำบุญกับโรงศพทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการเป็นการแก้เคล็ดเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ค่ะ
คนวันพุธถู ถูกโฉลกกับเลขหนึ่งกับสามให้เน้นเลขสามเอาไว้ได้
อ่า
อ๋อค่ะ
นะครับอ่ะมาดูนะครับ
วันพฤหัสค่ะอาจารย์
พระฤหัสบดีนะครับได้ไพ่เจ็ดดาบช่วงนี้เสียเงินอยู่ตลอดการจับจ่ายใช้สอยปัญหาห้ามเล่นชงห้ามเล่นแชร์เลยนะเจ็ดดาบเนี่ยธุรกรรมการเงินต้องรอบคอบมากๆเพราะอะไรมันอาจจะมีคนมาหลอก
เออ ค่ะ โอ
อื
หรือแปล้ความหมาย
มช่วงนี้มิตรเยอะ
โอ้มิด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 มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
มิตรเยอะ
เจ็ดดาบนี่ต้องรอบคอบห้าม
ค่ะ
ค่ะ
ค้ำประกันจะทำอะไรรวมถึงตัวเราเองก็อาจจะมีเรื่องของช็อตช็อตนะครับช่วงนี้เล่นกับกระแสไฟเยอะช็อ
อืม
เออไฟช็อตเลย
ตเลยช็อต นะครับคนวันพฤหัสถูกโฉลกกับหมายเลขเจ็ดนะครับจะมูเตลูจะทำอะไรให้มีเลขเจ็ดเอาไว้ก่อนนะครับมาดูนะครับคนเกิดวัน
ค่ะ อืม ศุกร์
ศุกร์นะครับได้ไพ่นะครับได้ไพ่
สุข
The Fool
ยังไงคะอาจารย์
เที่ยวตลอดเลยทะลงทะเลสายลมแสงแดด
เออเที่ยวหมดเลยค่ะหยุดยาวเที่ยวสามวันติด
นี่นะ The Fool คือความสุขและได้ดีด้วยนะถ้าใครไปเที่ยวหรือไปไหนแล้วแต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ
ค่ะ อ่า
อ่
ติดมือไว้
ติดมือเอาไว้รางวัลใหญ่ๆพวก
า
The Fool เนี่ยเป็นไพ่ไม่ต้องแบบคิดเลยให้คนขายหยิบให้เลยนะครับ
เออ
The Fool นี่ให้อ้างอิงกับเลขศูนย์เอาไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับช่วงนี้
อืม
The Fool เป็นไพ่ชื่อเสียงเป็นไพ่กินเด็กเป็นไพ่
ค่ะ
อืม
อุ้ย
ความสุข
กินเด็กด้วยเหรออาจารย์
ถามจริงอาจารย์
ใช้ปาก
เออ
มันมีร่องรอย
เออ
The Fool นะครับคนวันศุกร์จะมีความสนุกสนานมีชื่อเสียงได้ออกรายการทีวีได้ออกโลกโซเชียลค้าขายออนไลน์ดีมาก
ค่ะ โอ
อื
น่
้ ดวงดีดวงดี
ม ค่ะ
อ่ะ
มาดูครับคนเกิดวันเสาร์
วันเสาร์ยังไงบ้างคะอาจารย์พรุ่งนี้จะบินแล้ว
อาจารย์
ฮ่องกง
<laughs>
ฮ่องกงดูนะครับได้ไพ่
โอ
อัศวินไม้เท้า
้
อ๋อเป็นผู้นำทัพเลยนะคะอาจารย์
ตรงดวงเลย ตรงดวงเลยเราต้องรวยเราต้อง
นำทัพนะอาจารย์
อ่า
เจริญเราต้องมีชื่อเสียงเราต้องมูเตรูทุกคนและคนที่ดูรายการและแฟนคลับทุกท่านที่ดู
ค่ะ
ใช
รายการมงคลรอดที่ธรรมให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จนี่ไพ่เดินทางเลยนะ
่
อืม
ครับอัศวินไม้เท้าเกี่ยวข้องกับเลขศูนย์คนวันศุกร์ก็เลขศูนย์นะ
ค่ะ อืม
ศูนย์คนวันเสาร์ก็เลขศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ศูนย์เด่นแล้วจะทำอะไรแล้วแต่ขอให้ติดเอาไว้นะครับมีเลขศูนย์มีเลขต่างๆของแต่ละคนแต่ละวันนะยังไงก็มูเตรูประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีพากันเจริญรุ่งเรืองกันทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้
ค่ะ ค่ะ ส
เออ ก็
นะ
าธุ
ถือสัปดาห์นี้ก็ไพ่แต่ละวันก็ถือว่าโอเคนะ
โอเค
ใช
อาจารย์นะสดใส่ทุกวันเลย้นะครับ
โอเค ต องเน้นคนวันศุกร์แล้วก็คนวัน
อังคาร
อังคารเป็นผู้นำทัพแล้วก็คนวันเสาร์ขอแจมกับเขาด้วยนะ
นี่ล่ะ อืม
เออ
ครับ
<laughs> เอาละค่ะดูดวงกับอาจารย์มงคลกันบ้างนะคะท่านแรกนะคะคุณนุ่นค่ะเกิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนอายุ สามสิบหก ปีถามเรื่องความรัก
กะแล้ว
เป็นคู่กันไหมคะ
กะแล้วคนเนี้ย
นี่แหละ
คนแรกเลยนะ
คนนี้เปลี่ยนชื่ออีกแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เออ
วนไปวนมาอย่างเงี้ยนุ่นมั่งนะครับอะไรหลายๆอย่างส้มมั่ง
เออ
<laughs>
อ่ะดูนะอุ๊ยจักรพรรดินีถือเพชรเป็นไพ่ดีเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ไพ่ประสบความสำเร็จใบที่สองครับอัศวินดาบใบที่สาม The Lover
อืม
รักมุ่งมั่นจะทำอะไรต่างๆได้ดีเมื่อถามเป็นคู่ก็ต้องเป็นคู่แต่เราก็ต้องมั่นใจแล้วก็ใฝ่ในเรื่องของความหนักแน่นเหมือนคำถามอ่ะนะถามได้ตลอดเลย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นใช่แล้วครับ
อ่ะ สายหน้าใหม่นะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พาร์ทเชิญเลยจ้ะเพราะว่าอาจารย์จะไม่อยู่อีกสามวันต้องดูตุนเอาไว้ก่อนเลย
มาแล้ว
ให้ต้องตุนต้องตุนอ่ะเอาเลยนะคะ
ค่ะ
บายวันนี้ไปถึงดึกดื่นเลยค่ะจะมีโชคไหมคะเลขเด็ดคืออะไรคะ
จนถึงดึก
ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะยันดึกดื่นเลยนะเธอ
แกคงขาดใจนะเนี่ยอาจารย์ไม่อยู่สามวัน
เมื่อวานเนี่ยถูกไหม ดูล่วงหน้าเลย
ถูกค่ะ
เออ
ขนาดดูล่วงหน้าวันพฤหัสเนาะ
ให้เขามายืนยันด้วยตัวเองมาดูนะครับได้ไพ่
เออ
Judgment
อืม
สามตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนตัวเลขอะไร
อะไรนะ อ่าสามสามศูนย์ค่ะ
อ่ะสองสองศูนย์นะใบที่สอง Emperor
สามสามศูนย์ค่ะ
ใบที่สาม King ไม้เท้าตั้งแต่วินาทีทีนี้นะครับลงไปถึงยันมืดยันค่ำยันดึกดื่นเนี่ยมีความโดดเด่นนะเลขตัวนี้หนึ่งศูนย์สี่นะครับหนึ่งศูนย์สี่จากหน้าไพ่จะทำอะไรขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สามตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนแจมเอาไว้นะครับจะได้ดีประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะแล้วพรุ่งนี้ล่ะคะอาจารย์
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะอาจารย์
พรุ่งนี้มีโชคช่วงไหนคะ
นะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาบอกว่าลาวงดใช่ไหมพรุ่งนี้
อ๋ออาจารย์รู้ด้วย
อ้าวมีงดงดเหรอ
ใช่วันที่แปดเขาบอกวันสตรีของประเทศลาวหรืออะไรเนี่ยเนาะ
เอา
นะครับแหม
อืม
เหรอคะ
อาจารย์มีข้อมูลด้วย
เออ
เขาส่งในไลน์
อาจารย์ โอ้โห
ในไลน์กลุ่มแต่ก็ต้องมาดูกันอาจารย์ยังไม่รู้ไพ่ตึกถล่มแหมดูสิผิดหวังเลยด้วย
เออ เห็นไหมล่ะ
Tower ใบที่สองสามดาบใบที่สามราชินีดาบพรุ่งนี้นอนตื่นสายๆไว้นะครับหรือว่ามีเคล็ดลับเนี่ยเขามีเคล็ดลับเขาบอกว่าถ้ามันดวงไม่เด่นให้ซื้อตั้งแต่ตีหนึ่ง
เอาจริงเหรออาจารย์
แล้วเช้ามาค่อยรวยเขาดักโอ้โหผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเขา
อ๋อซื้อก่อนเลย
อ
สอนผมด้วยนะ
อ่า
ืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตื่นสายๆไปเลขแปลงจะประสบความสำเร็จจะทำอะไรขอเน้นช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นจะดีกว่านะครับ
อ
อ๋อืพรุ่งนี้เหมือนไม่เด่นเลยอาจารย์เหมือนนอน
ม
ใช่เลขนี้ตัวนี้คือหนึ่งนะครับแล้วก็หกแล้วก็
พักเลยอ่ะ
อืม
สามแล้วก็ศูนย์นะหนึ่งหกสามศูนย์เลขแปลงแปลงให้เก่งๆนะครับเป็นไพ่รุนแรงขอให้ทำบุญก่อนช่วยเหลือนะครับจากบริจาคทานหรือการเงินการทองให้กับขอทานผู้ยากไร้หรือแม้กระทั่งโลงศพคนเจ็บคนป่วยคนตายนะพี่พัดรับปากไปสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ ขอบขอบคุณมากเดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวซ่อมให้นะ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปเลยค่ะ คุณหนูถามเรื่องโชคลาภวันที่ สิบหก นะคะ มีนานี้ได้จากอะไรคะ
นะมาดูนะครับคุณหนูไพ่สามใบที่เปิดได้ดูใบแรกนะครับสี่ดาบใบที่สองครับชาริออตนะครับใบที่สามพระสังฆราชคุณหนูครับวันที่สิบหกมีนานี้ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนมีพระสังฆราชและเลขทะเบียนรถนะครับถ้ามีหลายคันให้เล้นคันเก่าถ้ามีคันเดียวก็คือคันนี้แหละน่าจะให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
อืม
ในวันที่สิบหกมีนาคมนะครับคุณหนู
ค่ะ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ทำไมซื้อ
มาอีกแล้ว
พี่บุ๋มนะคะ
ลอตเตอรี่ไม่ถูก
จริง
พี่บุ๋มอยากถามว่าวัน
พี่บุ๋มค่ะ
วันวันพุธเดี๋ยวเจอกันนะคะวันพรุ่งนี้วันวันพุธ
น้องบุ๋มน้องบุ๋มวันนี้อายุยี่สิบ
น้องบุ๋ม
วันวัน
สี่
ค่ะ
วันพฤหัสค่ะวันพฤหัส อ่ะใช่ไหมคะวันนี้วัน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 อังคารเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับคุณบุ๋ม
อ่ะ กันพรุ่งนี้วันพุธดูไปแล้วทีนี้วันพฤหัสค่ะจากพฤหัสช้าไปเลยค่ะจนถึงดึกตื่นจะมีโชคช่วงไหนคะ
เออ ทำไมพี่บุ๋มกับพี่พัฒน์ที่เสียงคล้ายกันหลุดหรือไงตอนแรกก็ออกมาดีหลุดเลยดูนะครับอ่ะดูครับเช้าสายบ่ายเย็นวันพฤหัสได้ไพ่สามไม้เท้าใบที่สองครับสองเหรียญใบที่สามครับสี่ดาบตื่นเช้าเช้าวันพฤหัสนะครับเลขที่โดดเด่นนะสามสองสี่สามสองสี่จัดทั้งวันนะครับความชอบของแต่ละคนแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นสามสองสี่ตื่นเช้าวันพฤหัสนะครับให้เน้นเดี๋ยวขอเลขเด่นให้เขา
อืม อา
<laughs> จากมงค่ล
ค่ะ
จัดให้มันรู้เลย <laughs> ดูนะครับเลขเด่นขอให้เน้นเลขสี่เอาไว้ทั้งวันนะ
ได้เด็ก
อ๋อ
เลขสี่เอาไว้นะเพราะฉะนั้นใครที่
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามนะครับ
อันอันนี้ดูไพ่ของวันวันพฤหัสใช่ไหมคะทีนี้วัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ศุกร์เหรอคะอาจารย์
อันนี้ของวันพฤหัสนะอย่าสับสน
ของวันพฤหัสนะคะอย่าจำเป็นวันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์คะอาจารย์
วันศุกร์อาเอาตุนกัน
ตุนตุนไว้ก่อนอาจารย์
แหม
ตุนเหมือนตุนอาหารไปโรงเรียนเลยนะคะอาจารย์
แต่จริงๆอาจารย์ว่าเปิดโทรศัพท์นะ พี่พัฒน์
เออ อันนั้นเขาก็ไปอยู่แล้วแจมอยู่แล้วอ่ะดูนะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ขึ้นห้าดาบใบที่สองครับอัศวินเหรียญใบที่สามครับสองดาบวันศุกร์ขอให้ตื่นสายเอาไว้นะครับเพราะว่าไพ่เป็นดาบนะครับแต่หลังสิบเอ็ดโมงไปแล้วยันสักบ่ายสามบ่ายสี่ให้โชคให้ลาภนะครับแล้วก็ยันมืดยันค่ำให้เกี่ยวข้องกับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเลขตัวนี้ก็คือสองศูนย์ห้า
อืม
สองศูนย์ห้า
สอง สองศูนย์ห้านะคะแล้วแล้วลาขอสามใบลาวค่ะ
นะ ใช่ สิบเอ็ด ขอใบลาโอ้โหนะครับจะบอกว่าถ้าเนี่ยสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสี่โมงเด่นเป็นพิเศษอ่ะมาดูนะครับขอราวหนึ่ง
ลาว
สองแล้วก็สามดูนะครับขอราวได้ไพ่นะครับพระสังฆราชไฮโรแฟนใบ
ค่ะ
อืม
ที่สองครับคิงไม้เท้าใบที่สามครับแปดไม้เท้าจะประสบความสำเร็จดวงดีให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับราวมีเลขห้าเลขศูนย์เลขแปดสลับไปสลับมาแปลงเลขให้ตามสไตล์ของพี่พัฒน์ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อืม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อไปเลยนะคะ คุณพรแก้วค่ะ วันปะเภานะคะ วันปะเผาปะเถาปะเทานะคะ วันปะเทาค่ะ ถามเรื่องชีวิตคู่การเงินการงานอนาคตค่ะ
อ่ะทุกเรื่องเลยว่าง่ายๆดูนะครับได้ไพ่ขึ้นมานะครับได้ไพ่คิงเหรียญเลยโอ้โห
ค่ะ
King of Pentacles ต้องบอกว่าการเงินในช่วงนี้รับทรัพย์แน่นอนมีเงินใหญ่เข้ามาใบที่สองครับเก้าถ้วยอาหารของกินความอุดมสมบูรณ์การงานได้ไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาใบที่สามครับ
ค่ะ อืม
Devil เรื่องของความรักนี่ฮอตเหลือเกินนะครับชีวิต
อื
อืม
คู่เพราะว่าช่วงนี้
ม
Devil กับ เก้าถ้วยแปลความหมายว่ามีโอกาสจับปลาสองมือหรือรักแทรกซ้อนได้หรือว่ามีเสน่ห์แรงในอนาคต
โอ้
โอ้
ร่ำรวยประสบความสำเร็จเพราะคิงเหรียญกับ Devil จะทำอะไรก็ได้ดี
อ่า
จะให้ทำแบบอะไรก็แล้วแต่ขอให้ชมคนพูดให้เพราะๆแล้วก็มีคนติดตามแน่นอนมีแฟนคลับแน่นอนครับ
อื
โอเคอ่ะสำหรับวันนี้นะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์มงคลเทมเพลตขึ้นให้บริเวณหน้าจอนะครับ
ม สามารถดูดวงสายตรงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด ห้า สอง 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 หรือดูผ่านดอกจัน สี่ เก้า ห้า หนึ่ง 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 สอง เจ็ด และอีกหนึ่งเบอร์ ดอกจัน สี่ เก้า ห้า หนึ่ง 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 สาม ห้า ดูผ่านดอกจันผ่านระบบทรูประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ศูนย์ แปด เจ็ด สองพัน บาท หรือติดตาม Facebook อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์มงคลด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบพระขอบคุณมาก
ขอบ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมากับรายการพลังแห่งดวงดาวค่ะ